หนึ่งสองสาม
มาแล้ว
แล้ว
สวัสดีค่ะ ตามลูกค้าเลย
สวัสดีค่ะ
พี่แจกโค้ดให้5โค้ดดิ
ห้าโค้ดเหรอ
พี่ป่านบอกลูกค้าหน่อย
ดีครับตามมาเลยเลขสองตัว
อ่า
สวัสดีค่ะลูกค้าแจกโค้ดนะคะพี่แจกโค้ดก่อนลูกค้าภาพชัดเสียงชัดดันเลข1ให้ทีนะคะพี่เปิดทีวีให้ด้วย
ที่นี้ภาพร
พี่นิพาพรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกค้าภาพชัดเสียงชัดดันเลข1ให้ทีนะคะหนูแจกโค้ดให้ มาเลยมาเลย
เข้ามาเลย
หลายวัน
ใช่หายไปหลายวันมาแล้วแล้วก็จะเซลล์ให้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเลยลูกค้า
แจกโค้ดแจกโค้ด
มาแล้วมาเร็ว
สวัสดีค่ะลูกค้าสวัสดีค่ะมาแจกโค้ดนะลูกค้าเปิดทีวีตั้งแต่ดิเดี๋ยวแจกโค้ดก่อนลูกค้าแจกให้5บ้านก่อนนะเพราะว่าวันนี้จะมี2ไลฟ์แจกให้5บ้านก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะถ้าภาพชัดเสียงชัดดันเลข1ให้ทีนะคะแล้วก็อย่าลืมนะมีแจกโค้ดด้วยมีแจกโค้ดคุณอนุสราสวัสดีค่ะลูกค้าไลฟ์นี้หนูจะไลฟ์เป็น LSS นะคะไลฟ์นี้จะไลฟ์เป็นงานกระสอบม่วงนะตอนแรกจะไลฟ์คาร์ดิแกนบางด้วยแต่ว่าหมด จะเหลือแค่ LSS ก็สายเดี่ยวไหมพรมนะลูกค้าใครอยากดูสายเดี่ยวไหมพรมแจ้งได้แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งของกระสอบม่วงน้องจะเป็นคอตตอนรวมวัยหนูแกะพรีวิวไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลงหน้าเพจถ้าลูกค้าขอดูอย่าไลฟ์ให้เลยแต่ว่าถ้ายังไม่ขอดูอย่าเป็นพรุ่งนี้ก็ได้เพราะอย่าวันนี้ต้องลงงานเซลล์ด้วยสวัสดีค่ะแจกโค้ดนะคะพี่แจกโค้ดส่วนลด 100 บาทให้2บ้านค่ะพี่โค้ดส่วนลด 100 บาทเอ้ยให้5 บ้านให้5 บ้าน
100 บาท ขายจะกี่บาท ห้าบ้าน
ลูกค้าแจกโค้ดส่วนลด100 บาทให้5บ้านค่ะลูกค้ามีแบ่งโกยไหมส่วนใหญ่จะขายยกก้อนเลยค่ะลูกค้าขออภัยนะคอตตอนรวมไว้มีป้ายเนี้ยลูกค้ามีป้ายของกระสอบม่วงถ้าลูกค้าขอดูหนูเปิดให้แต่ว่าก่อนเปิดนะอย่าขอ
ใช่ครับ
LS ก่อนลูกค้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทายเลขนะคะพี่ทายเลข2 ตัวแจกโค้ดส่วนลด100
สองตัว
บาทค่ะพี่100 บาทให้5 บ้านนะให้5 บ้านทายเลขแค่2ตัวอย่าไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์แยกนะลูกค้าจะเป็นไลฟ์ของกระสอบม่วงแล้วอย่าไลฟ์เซลล์หนูจะเป็นอีกไลฟ์หนึ่งเพราะอีกไลฟ์หนึ่งหนูไลฟ์ปุ๊บลบเลยโอเคไหมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนูเอา
ห้าบ้าน
LS มาใช่ปะ
เอามาแล้ว
มาลูกค้าจะก่อนนะจะให้นี่ก่อนให้ทายเลข2ตัวให้5บ้านมีคนทายถูกยัง
หนึ่งคน
ตอนนี้มีได้1คนลูกค้าโค้ดส่วนลด100 บาทเหลือ4บ้านสุดท้ายค่ะ4 บ้านสุดท้ายมารายการแรกหนูเปิดเลยนะขอดูคอตตอนรวมไว้ได้เดี๋ยวหนูเปิดให้เดี๋ยวไป
เหลือสี่บ้านสุดท้าย
LS 2ก้อนก่อนแล้วกันลูกค้าจะมีไลฟ์เซลล์นะคะย้ำอีกรอบหนึ่งจะมีไลฟ์เซลล์หลังจากไลฟ์กระสอบม่วงเสร็จกระสอบม่วงจะมีแค่2รายการหลังกระสอบม่วงเสร็จจะมีไลฟ์เซลล์จะขึ้นเป็นอีกไลฟ์หนึ่งลูกค้าหนูจะลงไลฟ์นี้ปุ๊บแล้วขึ้นไลฟ์ใหม่ต่อเลยไม่ต้องรอถึง5นาที10นาทีนะคะเพราะลงปุ๊บแล้วขึ้นเลยให้ลูกค้าตามมาอีกไลฟ์หนึ่งนะเพราะว่าอีกไลฟ์หนึ่งจะเป็นไลฟ์เซลล์เพราะว่าเซลล์ปุ๊บหนูลบเลยแปลว่าของราคาโคตรเดือดนี่จ้ะ
เดือดจริง
มาลูกค้า LSS นะคะพี่ LSS ป้ายม่วงนะคะป้ายม่วงนะจะเขียนว่า LS แล้วก็ TP นะแบบนี้ป้ายม่วงก็สอบม่วงแบบนี้ หนูเอากระสอบไปเขาดูหน่อยนี่มันเป็นกระสอบม่วงใสแบบนี้นะคะพี่รายการแรกหนูเปิด LSS ให้เลยนะป้ายนี้สวยมากป้ายนี้สวยมากนะคะมีไม่เยอะมากด้วยเพราะว่าเป็น test งานนี่ให้ดูโรงงานส่งมาให้ test อันนี้จะเป็นก้อนแรกที่ถ่ายรูปเป็นก้อนแรกที่ถ่ายรูปลงหน้าเพจอย่าลืมนะคะใครเข้ามาทายเลข2ตัวนะ
ใช่ได้สองตัว
ทายเลข2ตัวแจกโค้ดส่วนลด100 บาทได้เลยนี่อันนี้จะเป็นก้อนนี้ลูกค้าก้อนหน้าเพจ นี่นะก้อนหน้าเพจนะคะเผื่อใครเข้ามาดูไม่ทันนี่จ้ะให้ดูชั้นพงชั้นผ้าสวยมากแล้วสวยแบบว่าสวยทุกก้อนนี่สีแอบมาส่องแล้วลูกค้าสามารถมารับหน้าร้านมาเลือกชั้นผ้าหน้าร้านได้ลูกค้าดูนี่เห็นปะ
สวย
นี่ดูดิ ปึ้งสวยมาก
สวยสวย
มาเริ่มลูกค้าหนูเริ่มแล้วนะ
เริ่มเลย ว้าย
โชว์เลยพี่ ลูกค้า LSS LS ป้ายม่วงนะคะพี่ตัวนี้เป็นป้ายม่วงโรงงานใหม่นะป้ายม่วงโรงงานใหม่เลย
สวยจริงดูทรงดูสี
แล้วอุ้ยสวยมากนี่สีดีลูกค้าน้องเขาแยกดำออกมาให้ด้วยแต่ว่าโรงงานไม่ได้ขายดำให้หนูแต่ว่าก็คือโรงงานน่ารักอะเนี่ยไม่ต้องยัดให้เราเอาดำลูกค้าดูดิสวยมากจำนวนตัว250ตัวบวกลบนะคะพี่250 ตัวบวกลบมี rate นะคะมี
50 ตัวบวกลบ
rate เริ่มต้นตั้งแต่5ก้อนนี่ค่ะมี rate เริ่มต้นตั้งแต่5ก้อนจำนวน250ตัวบวกลบหนูขายให้ในราคา 3,390 บาทค่ะพี่ 3,390 บาทป้ายนี้จะแพงสุดเลยเนี่ยแต่ว่าคุณภาพโคตรสวยร้านอยู่กทมค่ะนิมิตใหม่ค่ะลูกค้านี่สวยมาก
90 บาท เขามีขอบแล้วก็เต็มตัวเหมือนเดิม
ใช่ใช่มีทั้งขอบและเต็มตัวเหมือนเดิมลูกค้าราคา
ใช่มีขอบ 390 บาท
3,390 บาทก้อนรีวิว
ส่งฟรีค่ะ
ก้อนรีวิวส่งฟรีให้ลูกค้าหนูให้ดูหมดก้อนเลยนะหนูให้ดูหมดก้อนเลยใครจะเอา
อุ้ย
rate ส่งคือเอาได้ป้ายนี้นะโคตรถูกไม่ใช่โคตรถูกโคตรสวย
สวยมาก
ราคาก็จะแพงกว่าป้ายอื่นๆแต่ว่าก็ยังถูกอยู่ดีลูกค้าแบ่งคิดทุนให้หน่อยเนี่ยได้ทั้งขอบทั้งเต็มตัวนะลูกค้าลอ่งดูงานได้
อันนี้เต็มตัว ใช
ดูนะเอากิ่งออกก่อน นี่3390นะคิดทุนให้หน่อยเนี่ยลูกค้าทุนก็ยังอยู่ในหลักสิบต้นๆอยู่ดีทุนแค่13 บาทเนี่ย250 ตัวบวกลบได้ขอบได้เต็มตัวค้ากันไปนะลูกค้า3,390ก้อนรีวิว
50 ตัวบวกลบ ใช่ ส่งฟร
ก้อนีรีวิวส่งฟรีฟ้าตัวนั้นน่ารักติดกระดุมมาเลย ลูกค้าหนูจะเปิดให้ดู2ก้อนนะคะพี่แล้วจะต่อคอตตอนรวมวัยของป้ายม่วงให้คอตตอนรวมวัยอ่ะโคตรสวยหยิบมามีแต่ขอบจริงๆสวยมากป้ายเนี้ยป้ายม่วงคือทำถึงอุ้ยสวยมากลูกค้า
และเต็มตัวเขาไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ
ดูดิ ใช่เต็มตัวก็สวยแล้วก็ทุนตกตัวละแค่13
สวยช่ำ
บาทค่ะแม่ 13 บาทอุ้ยนี่สวยจริงนี่นะลองดูงานไปเรื่อยๆได้อ่ะมีแขนยาวติดมา1ตัวนะคะให้อภัยโรงงานด้วยนะปึ้งน่าจะคัดผิดตะกร้า
12 บาทเท่านั้น วาย สีเสือ
จะสวยจริงลูกค้าคือได้ตัวผ้าแน่นเยอะแล้วนะเนี่ย3390นะคะพี่3390นะ250ตัวบวกลบผ้าสะอาดมาก
ใช่ผ้าสะอาด
ลูกค้าผ้าสะอาดมากแต่ใดๆคือตัวซักต้องมีเหมือนเดิมนะคะพี่ไม่ใช่ผ้าสะอาดปุ๊บไม่ซักไม่อะไรเลยไม่ใช่นะนี่
ใช่ งานมีหัวกลางหางเหมือนเดิม
ใช่ใช่หัวกลางหางเหมือนเดิมมีซักมีอะไรเหมือนเดิมสวยมากหนูเอาตัวดอกไม้มาดิ
ว้ายตัวนี้
ตัวดอกไม้สีชมพู
มันเวอร์มาก
นี่อ่ะถือเลยรุดนี่ลูกค้าดูนี่ตัวผ้าแน่นลูกค้าก้อนเนี้ยได้ตัวผ้าแน่นหลายตัวแล้วนะเนี่ย
นี่ข้างหลังนี่ก็ผ้าแน่น
อ่ะข้างหลังก็ผ้าแน่นลูกค้าสวยมากก้อนรีวิวก้อนรีวิว
ส่งฟร
ก้อนรีวิวส่งฟรีให้
ี
3,390 นะคะพี่
ว้ายอยาก
3,390 ก้อนรีวิว
ส่งฟรีอยากจะเป็นเชอรี่นี่
ส่งฟรีให้ นี่นะลูกค้าได้ทั้งขอบทั้งเต็มตัวนะพี่แหละให้ดู
สีดีมาก
90% เลยดีกว่าก้อนหนึ่งเนี่ยโชว์เยอะๆเลยอ่ะหนูช่วยโชว์เลยเหยียบเข้ามาซะ แล้วก็โชว์เลย
อันนี้ผ้าแน่น
ให้ดู 90% เลยนะลูกค้าจะเปิดให้2 ก้อนนี้ผ้าแน่นอีกแล้ว
นี่ ผ้าแน่นอีกแล้ว
ลูกค้าตัวที่พี่ปานถือผ้าแน่นอีกแล้วดูไกลหน่อยนะข้างหลังแต่ว่าจะให้ลูกค้าดูเยอะๆนี่รูดเอว
ว้า ย
อุ้ยสวยว่ะอุ้ยรูดคัดแต่อย่างนี้มาให้ดูหน่อยตัวที่เป็นผ้าแน่นๆ
ดูตัวนี้ฉ่ำมาก
ใช่เอาตัวที่เป็นผ้าแน่นๆอ่ะคัดมาให้หน่อยตัวลายๆลูกค้าหนูจะให้น้องคัดผ้าแน่นแยกไว้ให้หนูใส่เข่งไว้ซะเข่งข้างหลังหนูอะ นี่
นี่
เอาตัวผ้าแน่นๆน่ะรุดน่ะลายดงลายดอกอ่ะอยากคัดให้ดูก้อนนี้นี่คือเยอะฉ่ำแล้วนะอะโชว์เลยนี่จ้ะ
ผ้าแน่นเยอะจริงตัวนี้
ปึ่งตัวที่จับแล้วมันผ้าแน่นๆน่ะหนู 3,390 นะคะพี่ 3,390 นะป้ายม่วงนะมีเลทให้นะคะมีเลทให้แล้วก็จำนวนมาไม่เยอะมากลูกค้าแต่ว่ารออีก7วันรออีก7วันเข้าเลย200ก้อนว้ายคาร์ดิแกนบางคาร์ดิแกนปานกลางไหมพรมลายล้วนก็คือพรีเมียมของไหมพรมอ่ะลูกค้าอย่างอีก 7วันก็คือเข้าเลยป้ายนี้แค่เซิร์ฟดูดิสวยมาก
นี่ ดูสิ ชมพูฟ้าผ้าแน่น
สี rainbow มาเปิดรหัสก้อนรีวิวให้ก่อนก้อนรีวิว
90 บาท
3,390 บาทส่งฟรีรีวิวก้อนที่1ใครรับก้อนนี้ลูกค้าพิมพ์รหัสว่า
พอพานอหนู 5 ค่ะ
พอพานอหนู5 ครับก้อนนี้พอพานอหนู5น่ารักมาก
อุ้ยตัวนี้น่ารักมาก
โอ้ย 3,390 ส่งฟรีค่ะก้อนนี้พอพานอหนู
5
5นี่จ้ะ ปึ้ง มีไหมมีไหม
สวยมาก
ปึ้งลูกค้าเดี๋ยวให้ดู 90% เลยนะอย่าให้ดูอย่าหนูบอกให้ว่าใครได้ใครได้เอ่ย นี่งานกลางอ่ะก้อนนี้พี่สุภชัยได้ลูกค้าแต่ว่าหนูจะเปิดอีกก้อนหนึ่งแต่ใครที่ไม่อยากรอดูก้อนใหม่แล้วคือมั่นใจในงานแล้วสามารถ F ก้อนใหม่เลยได้ใช่หนูบอกรหัสไว้เลยมาใครรับก้อนใหม่นะคะพี่มีเลทนะก้อนใหม่ราคาเท่ากัน 3,390 บาทแต่ว่าก้อนใหม่ไม่ได้ส่งฟรีให้นะคะพี่ใครรับก้อนใหม่ลูกค้าพิมพ์รหัสว่า
ดูผ้าแน่น มอม้า 01ค่ะ
มอม้า 01 ครับน้องโอริโอมอม้า01เลยแม่มอม้า01ใครไม่อยากดูรีวิวก้อนที่2แล้วอยาก F เลยพิมพ์มอม้า01 ครับมอม้า01มีเลทนะ
01
นี่ป้ายนี้สวยจริงแต่ว่า
สวยมาก
ถ้าอันนี้จะเป็น LA ที่หนูขายราคาสูงที่สุดในร้านแล้วเพราะว่าทุนหนูได้มาแพงมากเพราะว่าโรงงานเคลมว่ามันสวยก็เนี่ยตามเนื้องานเลยลูกค้าก้อนใหม่ก้อนใหม่มอม้า01ถูกต้องนี่จ้ะ
ก็สวยจริง 01
สายเดี่ยวข้างหลังเป็นสายเดี่ยวไหมพรมลูกค้าเดี๋ยวหนูถ่ายรูปพรีวิวให้นี่ค่ะแล้วอย่าเปิดก้อนใหม่ให้อีกก้อนหนึ่งนะเผื่อใครอยากดูก้อนใหม่ก่อนนี่แต่ว่าก้อนนี้ให้ดู 90% เลยลูกค้าดูไปเรื่อยๆมอม้า01นะคะใครไม่รอดูก้อนใหม่
01 ตัวนี้ตัดไหล
F ได้เลยใช่ มีเลทนะคะมีเลทนะเออ เอามาดูที่ตัวที่ไอ้รถไอ้นี่ไว้อะ ตัวที่เป็นผ้าแน่นอะทำไมมันผสมไปหมดละ มอม้า01นะคะมอม้า01นะ3,390นะคะลูกค้าพี่เอามาโชว์หน่อย ก็ให้น้องแยกผ้าแน่นไว้ นี่แต่ว่าโชว์ไปแล้วนะให้ลูกค้าดูอีกรอบเฉย
ไอตัวที่โชว์ไปแล้ว
ครับระบบช้านิดนึงนะครับ
ใช่ใช่ระบบดูดช้านิดนึงนะอภิชโชว์หน่อย
โอ้ย
อันนี้คือน้องคัดแล้วแต่บางตัวน้องก็ไม่รู้นะลูกค้าไม่ได้หมายถึงว่าคัดจากในก้อนนะคือตัวที่เติ้ลโชว์ไปแล้วนี่แหละ
อันนี้ผ้าแน่น
ที่โชว์ไปแล้วเมื่อกี้
ใช่ที่โชว์ไปแล้วเมื่อกี้นี่ดูดิแต่ให้น้องแบบว่าแยกผ้าแน่นไว้ให้ลูกค้าดูลูกค้าก้อนนี้ไปแล้วนะ
แยกไว้
F ก้อนใหม่ได้มอม้า
0
01
มอม้า01นะพี่ดูดิเนี่ย หมดแล้วค่ะไม่ดูดเลยพี่เอพี่เอ็มพี่มอม้า01มาใช่ไหมพี่ยังไม่หมดนะระบบอะมันดูดช้าวันนี้ดูดช้าเวอร์
หมดแล้ว วันนี้ระบบน้อง
ใช่นี่จ้ะและอยากมีงานเซลล์นะคะพี่งานเซลล์จะเป็นอีกไลฟ์หนึ่งแต่ว่าลงไลฟ์นี้ปุ๊บหนูขึ้นเลยเพราะว่าอีกไลฟ์หนึ่งเซลล์ปุ๊บหนูลบไลฟ์แปลว่าราคามันต้องเดือดมากนี่จ้ะอุ้ยก้อนนี้น่ารักอะ
น่ารักมาก
ลูกค้าแต่น่ารักจริงมอม้า01นะคะพี่อย่าเปิดก้อนใหม่อีกก้อนให้
01 ค่ะ
ระบบหยุดไปแล้วนะคะลูกค้าเหลือหนึ่งก้อนสุดท้าย
นี่
เฮ้ย
ฮะ
หมดแล้วคร
อุ้ยจริงเหรัออุ้ยขอบคุณค่ะ
บ หมดแล้ว
ลูกค้าแต่ว่าไม่เป็นไรมีก้อนรีวิวอีกก้อนหนึ่งมีก้อนที่เอโก้นอนอยู่
โชว์ไม่ทัน
มันแล้วโชว์ไม่ทันจริงนี่ ไอเจมโชว์จากข้างหลังไวๆเลยหนูโชว์ยกแขนนะ
ประมาณนี้นะลูกค้า
ก้อนนี้คอปกฉ่ำมากผ้าแน่น
ตอนนี้ข้อปกขอบเยอะจริง F ไม่ได้พี่อ้อมดูดไหมเนย มอม้า01พี่อ้อมดูดไหมหนูเช็คให้
พี่อ้อนดูดไปแล้วค่ะพี่
อ่ะพี่อ้อนดูดแล้วนะคะ
ดูดแล้วครับดูดแล้วครับ
น่ารักจริงน่ารักจริง นี่
ทักไปแล้วครับ
สวยเวอร์
นี่ ยังไม่ถึง 90% เลยลูกค้าดูอีกนี่จ้ะมอม้าหมดหมดหมด <laughs> นี่มอม้าหมด <laughs> แต่ว่ามีก้อนรีวิวอีกก้อนหนึ่งลูกค้ามีก้อนรีวิวอีกก้อนหนึ่งใช่
ก้อนเลยหนึ่งก้อน
แล้วอย่าไปดูงานเซลล์กันนี่ค่ะปึ้ง
อันนี้รีบรีบไลฟ์แล้วก็รีบ
ใช่รีบไลฟ์แล้วก็รีบเซลล์ลูกค้าไลฟ์นี้ไม่ลบนะคะพี่แต่ไลฟ์อีกไลฟ์หนึ่งอาจจะเซลล์แล้วก็ลบแต่ไม่มี LSS นะไลฟ์หน้าไม่มีไอรหัสตัวนี้นะคะพี่เพราะว่าราคานี้หนูขายลูกค้าราคาเต็มลูกค้าได้เท่ากันทุกคนแน่นอนนี่ราคา
ได้มาก
3,390ค่ะพี่
รอไป
3,390อย่ารอหลุดนะลูกค้าแล้วก็ไม่เป็นไรอีก7วันอีก7วันตู้นี้เข้าอีกตู้กระสอบม่วง700กว่าลูกลูกค้าคาร์ดิแกนพรีเมียมคาร์ดิแกนบางแฟชั่นยืดขาวพรีเมียมเบสบอลพรีเมียมไหมพรม LS พรีเมียมก็คือ7วันพี่รอเลยคราวนี้100กว่าก้อนจุกๆนี่ค่ะ
อาจารย์กระสอบม่วงเหลือคอตตอนลมไว
นี่ ใช่แล้วก็สายเดี่ยวไหมพรมนะคะพี่สายเดี่ยวไหมพรมกระสอบม่วงล็อตหน้านะคะราคาจะปรับขึ้นเล็กน้อยเพราะว่าแยกดำออกให้หมดเลยนี่สายเดี่ยวไหมพรมรอบหน้ากระสอบม่วงนะแยกดำออกให้หมดเลยราคาตอนนี้ล็อตนี้จะมีดำผสมแต่ราคาถูกมากที่
เดียวไหมพรม
3,900 ถ้าราคาตลาดอยู่ที่ 4,900 เนาะเดี๋ยวล็อตหน้าหนูจะแยกดำให้อีก7วันของเข้าแล้วล็อตหน้า
ให้มันสวยขึ้นไปอีก
ใช่สวยขึ้นไปอีกราคาก็จะ up ขึ้นนิดนึงเพราะว่าพอแยกดำปุ๊บต้นทุนมันก็จะแพงขึ้นนี่ค่ะเดี๋ยวแยกให้ลูกค้าคือไม่ต้องห่วงแต่ราคาก็ไม่ถึง 4,900 แน่นอนวาย
น้องอยากได้ของสวยลูกค้าต้องสู้นะ
ใช่อ่ะลูกค้าเก็บแล้วนะลูกนี้หนูเปิดอีกก้อนหนึ่งปึ้งอ่ะหนูไปเปิดเลย
หมดแล้ว เหลืออีกหนึ่งก้อนค่ะลูกรีวิว
นี่เหลืออีกก้อนหนึ่งนะคะลูกรีวิวที่ยังไม่ได้เปิดนะลูกค้าอุ้ยแกดูข้างล่างดิเดี๋ยวจกมาให้ดูก่อนเอา <laughs> ที่หล่นอะนี่ เธอแกดูด้านล่างนี้ให้ดู 90% เลยนะอุ้ยไอเจมส์ตัวนี้น่ารักอะ
กระสอบม่วงรายการอยู่หน้า
นี่
น่ารักมาก
เพจค่ะลูกค้า
ใช่ถ้ากระสอบม่วงตอนนี้จะเหลือ เหลือเป็นสายเดี่ยวไหมพรมแล้วก็
ก็ลง
คอตตอนรวมวัยใช่แล้ววันนี้เปิดคอตตอนรวมวัยให้ด้วยนี่ค่ะปึ้งอันนี้งานกลาง
บ้าง
งานหนาวเหรองานหนาวเหลืออุ๊ยเดี๋ยวมีตู้เกาหลีเข้าไม่ใช่เหรอ
มีเกาหลีเข้าประมาณเดือนหน้า
ใช่เดี๋ยวมีเกาหลีเข้าถ้าตอนนี้งานหนาวพร้อมส่งจะมี ฮูดกับคอกลมเกรดบีลูกค้า
ใช่
1,450ถูกมาก มาอันนี้ LS ก้อนที่2ค่ะที่ถ่ายรูปลงหน้าเพจพิชโชเลยราคา 3,390 บาทเช่นกันก้อนนี้ก้อนรีวิวที่2ส่ง
ฟรี
นี่ลูกค้าก้อนนี้ ก้อนนี้นะจ๊ะใครรออยู่ตั้งแต่เมื่อวานนี่ก้อนนี้ค่ะมีคนทักมาขอซื้อหนูเยอะมาก
แต่ไม่ขาย
เอ้ยก้อนนี้กูโชว์ไปแล้วนี่หว่าผิดก้อนผิดก้อน
ก็
รูปนี้ก้อนนี้ก้อนนี้ลูกค้า
ข้อที่สอง
ก้อนนี้อันนี้ก้อนอะไรวะ ไหนดูรูปดิ
มีเหลืองหัวใจ
อ๋อก้อนนี้นี่รูปแรกเลยว่าก้อนแรกเปิดให้ดูผิดลูกค้าสองก้อนนี้นี่แหละหนูก็จำไม่ได้แล้วนี่นี่จะก้อนนี้
ประมาณนี้ ใช่ไหม
ไหนดูดิ
ใช่ใช่
ใช่อันนี้ก้อนแรกอันนี้ก้อนแรกเลยก้อนที่ถ่ายคลิปลูกค้าราคา 3,390 เท่ากันก้อนรีวิวก้อนนี้
อ่า ส่งฟร
โอเค
ี
เปิดเลยจ้ะ
แล้วคือลูกค้าทักมาขอซื้อเยอะมาก
ใช่ LS ตัวที่เซลใช่ไหมมีอีกหลายหนึ่งลูกค้าไม่ใช่ป้ายนี้นะอุ้ยลูกค้า
คุณผู้ชมดูสี
ตัวนี้แน่นไหม
อุ้ยสวยมากจริง 3,390นะคะพี่ก้อนใหม่หมดนะเหลือแค่ก้อนรีวิวก้อนนี้ก้อนสุดท้ายค่ะพี่
ก้อนสุดท้าย
นี่ก้อนรีวิวก้อนนี้ก้อนสุดท้ายหนูคิดทุนให้แล้วนะถึงจะเป็นราคา 3,390 หาร250ตัวบวกลบตกทุนตัวละ13-14 บาทค่ะพี่ก็ยังไม่ถึง15 บาทหรือว่า10ปลายๆอยู่ดีคือทุนถูกมากนี่ค่ะนี่ตัวนี้พันแน่นอะ นี่อ๋อไอ้ก้อนนั้นน่ะมันก็มีลายนี้ลูกค้าหนูก็เลยสับสนนี่ไอ้ก้อนนั้นก็มีตัวเนี้ยแต่ว่าไอ้ก้อนนั้นเป็นคอปกส่วนตัวนี้เป็นคอกลมกระดุมสวยมากคือมาติดมาทุกก้อนเลยว่ะอีตัวนี้ นี่นะนี่นะ 3,390นะคะให้ดูเหมือนเดิม 90% ค่ะพี่ เดี๋ยวมีสายเดี่ยวสายเดี่ยวตอนนี้มีพร้อมส่งลูกค้ามีรีวิวไว้2ไลฟ์เลยแต่ว่าถ้าล็อตนี้จะราคา
นี่ผ้าแน่น
3,900 บาทมีสีดำผสมด้วยแต่เป็นสายเดี่ยวไหมพรมล้วนแต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบสีไม่อยากมีดำผสมเลยลูกค้าต้องรออีก7วันจะเป็นล็อตใหม่ล็อตนั้นราคาก็จะแพงกว่า 3,900 บางส่วนเล็กน้อย
บางส่วนแพงกว่าทุกส่วน
บางนิดหน่อยแพงกว่าทุกส่วนนี่นะ
แต่ว่านิดหน่อยเล็กน้อย
ก้อนนี้ใช่ไหมก้อนนี้อย่าหนูเปิดรหัสให้ F ค่ะพี่นี่นะอย่าให้ดูงานก่อนอันนี้เพิ่งโชว์มาได้ 5% ใช่ใช่อย่า up เป็น
เดี๋ยวเอฟเป็นรหัสรีวิวแล้วนี่
up ก่อนนะอย่า F เป็นรหัสนะเฮ้ยอันนี้ผูกหลังวะอันนี้ผ้าแน่นด้วยน่ารักอะ
มึง
เนี่ยหางลูกค้าหางมีนะนี่ นี่ขอบปึ้งไอเจมโจโชว์จากข้างหลังเลย
หาง
หัวกลาง
หนูมันจะ
ก็ดูเหมือน
หางเหมือน
ได้ไวๆ
เดิม
เดิม
ใช่ใช่ทั้งขอบทั้งเต็มตัวนะอุ้ยนี่รูดเอววะน่ารักอะ
ดูผ้าแน่เลย
ลูกค้าแกดูงานดีมาเปิดรหัสก้อนนี้เลยนะ
แต่สีน่ารักมาก
ค่าส่งกทมเท่าไหร่
ค่าส่งกทม เริ่มต้น180 บาทค่ะพี่แนะนำว่าถ้าอยากอุ้ยอันนี้ H&M ถ้าอยากได้ของไวกทมนะคะส่งเป็น Lalamove ได้
อันนี้เต็มตัว
ค่าส่งตามระยะทางลูกค้าเลยนี่ค่ะปึ้งนี่ผ้าเน็ต
ค่าส่งเราไม่มีบวกเพิ่มนะ
ใช่ค่าส่งไม่มีบวกเพิ่มนะคะลูกค้าที่ร้านจะมีขนส่งให้เลือก3อันนะ Business Idea Best Express แล้วก็ Lalamove ค่าส่งจ่ายตามจริงขนส่งทุกขนส่งค่ะไม่มีบวกเพิ่มเลยมีแต่แถมให้ลูกค้าด้วยส่งฟรีส่งฟรีนี่มาลูกค้าหนูเปิดรหัสก้อนรีวิวที่2ให้ก้อนนี้หูฉ่ำมากลูกค้า
ทำจริ
3,390 ส่ง
ฟรี
ใครรับก้อนนี้นะคะพี่ LSS ก้อนรีวิวที่2ลูกค้า F รหัสว่า
พอพานนอนหนูสี่
พอพานอหนูสี่ครับพอพานนอหนูสี่นี่ค่ะใคร
พอพานอหนูสี่ค่ะ
F ก้อนนี้นะพอพานนอหนูสี่จ้า
นอหนูสี่
F ได้เลยลูกค้า3,390
ยืดชายยืดดำ
อืม
ยืดชายยืดดำอย่ามาตู้ภูเขาลูกค้าอุ้ยนี่น่ารักว่ะ
อุ้ยน่ารักมาก
ถ้ายืดชายมีเกาหลีด้วยทีหน้า
ใช่ใช่ลูกค้าอาทิตย์หน้ามีเข้า2ตู้มีเกาหลี1จีน1ก็คือไม่รู้จะเอาที่ไปวางที่ไหนเลยต้องวันนี้ต้องมาเซลล์ให้อุ้ยขอบคุณค่ะ
เพิ่มมากตัวนี้
ได้นะครับ
เต้นโชว์ไปแล้วก้อนนี้ใครได้นะ
ใช่
อ่ะก้อนนี้พี่สุประชัยได้ขอบคุณค่ะลูกค้าก้อนใหม่หมดนะถ้าหลุดเดี๋ยวหนูแจ้งถ้าหลุดเดี๋ยวหนูแจ้งหน้าเพจแล้วก็อย่าขึ้นไลฟ์ให้อีกรอบเลยถ้าหลุดนะปึ้งดูนี่ก่อน
แล้วเดี๋ยวต่อรวมไว้ใช่ไหม
ใช่อย่าต่อคอตตอนรวมไว้กระสอบม่วงให้ลูกค้าดูนี่
เอาไหมยัง
มันดื้อมาก
เมื่อกี้ต้องบอกให้น้องเอาออกไป LSH ใช่
ต้องแกะปะ
นี่
สีดีมา
ลูกค้าดูดิเนี่ยอันนี้เพิ่ง
ก
50% นะ แล้วเมื่อไหร่จะ 90% นี่ เรียบแบบโก้ก็มีขอบก็มีอันนี้เหมือนเสื้อ 2ตัว
เยอะจำ นี่อันนี้เต็มตัว
วิน่ารักมาก
จากหัวใจ
นี่ลายหัวใจเต็มตัวสวยอะลูกค้า
น่าเล่นมาก
อุ้ย
วิดูดิขอบขอบอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่คอปกเขาให้มาเยอะเหมือนกันนะ
ขอบปกขอบเยอะนี่ดูดิ คอปกได้เยอะลูกค้าคอปกขอบบ้างคอปกเต็มตัวบ้างเนี่ยพูดถึงก็หยิบได้อีกแล้วกระสอบใสมีค่ะน้องโอริโอตัวนั้นมีนะ
อุ้ย คอปกผ้าแน่น
3,100 บาทนี่จ้ะปึ้งนี่รูดเอว
อุ้ย
อุ๊ยอะไรเอ่ยอุ๊ยน่ารักลายหัวใจ ลูกค้าหมดนะหมดนะอย่าต่อคอตตอนรวมไว้ให้อย่าขอรีวิวทิ้งไว้ก่อนอีกนิดนึง ให้ดูเยอะๆลูกค้าแกดูข้างล่างดิ
ลูกค้าจะได้เตรียมตัวรอล็อตหน้า
ใช่ใช่ลูกค้าอีก7 วันนะโรงงานนี้ทำไม่นาน โรงงานนี้ทำไม่นานแล้วหนูสั่งไว้แล้วด้วยอย่ารอเลยอีก7 วันมาเยอะแล้วทีนี้คือเกือบ200ก้อนอะ นี่จ้ะแล้วเลทจุกๆนี่ปึ้ง อุ้ยลูกค้าแกดูสีขาวตัวนี้ดิ
หวาย
เนี่ย แล้วเป็นขอบแล้วเป็นผ้าแน่น
นี่คอปกขอบเยอะ
เดี๋ยวนะคอปกขอบเยอะจริง
วันนี้ไม่ทันไปเอากระสอบใส่ก็ได้
อุ้ยน่ารัก
ได้เอากระสอบใส่ได้เดี๋ยววันนี้มีนี่ให้มีไลน์ให้ลูกค้ามิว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  นี่จ้ะปึ้ง มันจะถึง 70% ยัง
ไก่ยัง
พอบอกลูกค้าไว้ 90% เอ้ยเอาตัวเรนโบว์ตัวนั้นมาดิหล่นเหรอ
นี่คอปกขอบอีกแล้ว
ยังไม่ได้โชว์เลย อุ้ยลูกค้า ดูดิ น่ารักมากเนี่ยอันนี้งานกลางค่ะพี่มีปกตินะกลางหางแล้วแต่ลูกค้าเรียกตัวนี้หนูเรียกว่างานหัวนี่ แล้วแต่ลูกค้าอีกทีนึงเพราะว่าอย่างหนูบอกอันนี้หัวแต่ลูกค้าไม่ได้เรียกว่าหัวเหมือนกันอะไรเงี้ย
อุ้ย
นี่อันนี้เติ้ลเรียกหัวนะตัวนี้
นี่
นี่อันนี้ก็เป็นควายอันนี้เรียกหัวค่ะสำหรับเติ้ลนะลูกค้าจะให้ดูปึ้งนี่แต่ว่างานเขาไอ้นี่จริงวะ ลูกค้าส่วนใหญ่เหมือนจะเน้นหัวกับกลางเลยแต่ว่าแล้วแต่คนนะลูกค้าเพราะว่าบางคน
ใช่แล้วแต่คน
เรียกหัวกลางหางแบบไม่เหมือนกันมันจะแล้วแต่สไตล์ที่ลูกค้าชอบแล้วก็สไต
อยู่ที่ รสนิยม
ใช่แล้วแต่มุมมอง
ล์กับกลุ่มลูกค้าปลายทางของลูกค้านั้นๆอีกทีหนึ่งนี่ แต่เนี้ยคือหนูจะโชว์ให้ดูเยอะมากที่สุดเท่าที่ทำได้
มีสีดำหัวไหม
อันนี้หนูเรียกหัวนะบางคนไม่เรียกขอบสีดำว่าหัวนะ
บางคนเห็นดำก็คือไม่ชอบดำเลย
<laughs> บางคน ใช่ใช่นี่
100โอเคไปครับ
อ่ะเก็บเลยหนูเอาคอตตอนรวมไว้มาลูกค้าแต่โอ้โหดูข้างล่างดิ
ดูข้างล่างสีสวยมาก
<laughs> เนี่ยพี่โชว์ให้หน่อยดิ เอาเก็บไว้กล่องหนังสือไว้ลูกค้าดูดิ
เฮ้ยไม่ขอดูตัวนี้
อย่าต่อคอตตอนรวมวัยกระสอบม่วงให้ลูกค้ายังไม่ได้ลงพรีวิวหน้าเพจไว้ยั่วลูกค้าเลยตอนแรกกะจะเปิดไลฟ์หน้าด้วยซ้ำนี่
ชอบ
โอ้โหชอบ
โอ้ขอบน่ารักมากลูกค้าผูกหน้าแบบนี้สวยอะอันนี้คือจกมานะจากกองล่างๆอะที่ลูกค้าไปกับตะเข็บนะปึ้ง
สวย
นี่ดูดิอันเนี้ยงานกลางหางลูกค้าเรียกได้หมดนี่ให้ดูปึ้งกองนี้มีกลางหางเจอหนึ่งตัวดูตัวอื่นสิ
มีแกนไหม
คาร์ดิแกนหมดลูกค้าอยากจะมีเข้าอาทิตย์หน้า มีเข้าอาทิตย์หน้านะ นี่ดูดิ
จับขึ้นมา
ยังไม่หมดเหรอวะทำไมหยิบมาเยอะจัง
พูดระวังระวังหรอก
นี่นะนี่นะใช่ก้อนใหม่ก็เลิศแม่ก้อนใหม่ก็เลิศเชื่อเติ้ล มาเดี๋ยวถ่ายชั้นผ้าลงหน้าเพจให้ ชั้นผ้าก้อนใหม่ที่ยังไม่ได้แกะนะอยู่ข้างในมาลูกค้าหนูต่อคอตตอนรวมไว้ให้ก้อนนี้อุ้ยมันจะล้มเหรอ
ล้ม
ดัน จะช่วยดันจากข้างหลังหน่อยสิ
ด้านหลังมาด้านหลัง
ลูกค้ามาคอตตอนรวมวัยชุดว่ายน้ำไม่มีเลยค่ะพี่เอมมี่คอตตอนรวมวัยนะคอตตอนรวมวัยว่าจะลงวิดีโอตั้งแต่เมื่อคืนแต่ว่ากลัวมันดึกเกินลูกค้าก้อนนี้ คอตตอนรวมวัยน้องอ่ะชื่อภาษาอังกฤษโรงงานเขาตั้งมาว่า LSS-H นะคะพี่ LSS-H นะไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าโรงงานเขาตั้งมาอย่างนี้นี่
ขีดเฮด
LSS-H นะคะพี่งานนี้คือเป็นคอตตอนรวมวัยนะ นี่ มีกี่ก้อนเองมี10ก้อนปะ LSS-H อะลูกค้ามีไม่เยอะนะหนูทำราคาน่ารักให้นี่แล้วขอบเยอะจริงเด็ดยาวมีพร้อมส่งค่ะลูกค้าเดี๋ยวรออีกไลฟ์หนึ่งได้ มีแค่10ก้อนเนี่ยลูกค้าก้อนนี้ดูดิคอตตอนรวมไว้ก้อนนี้นะจริงๆจะลงวิดีโอตั้งแต่เมื่อวานแต่ลืม
ก้อน
<laughs> นี่นะรีบทำงานไปหน่อยแต่พอรีบปุ๊บกูลืมลงเลย มาจ้ะคอตตอนรวมวัยป้ายม่วงลูกค้าอย่าพอไลฟ์รายการนี้เสร็จนะคะพี่หนูจะลงไลฟ์ปุ๊บเราขึ้นใหม่เลยไลฟ์นั้นจะเป็นไลฟ์เซลล์ล้างโกดังไลฟ์เสร็จหนูลบเลยให้ลูกค้ารีบมาดูนะเพราะว่าไลฟ์ต่อไปคือเดือดมากเดี๋ยวหนูขอไลฟ์รายการนี้ก่อน
ปลายม่วง
ขอกระดาษ A4 หน่อยหนู มานี่ลูกค้ารหัสมันจะเขียนว่า
ขีดเฮด
LSS-H นะคะพี่ ได้ยินลิซ่ากับยืดดำมาสวยมากคุณต้นยืดดำไม่มียืดเปล่าเลยลายทุกตัวพี่พนักงานผู้หญิงก็น่ารักเลือกกระสอบให้ เลือกกระสอบได้เองอุ้ยขอบคุณค่ะพี่แป้งขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆนะคะพี่แป้งเอาไป2งานใช่ไหมแวะส่งรูปรีวิวให้แอดมินได้แอดมินให้ส่วนลดก้อนละ50แม่เท่ากับลูกพี่แป้งได้100แล้วนะขอบคุณนะคะพี่แป้งขอกำไรเฮงๆเลยนะ
100 บาท ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก้อนรีวิวคืองานอะไรตอนนี้เป็นคอตตอนรวมวัยค่ะพี่วิวไหมพรมไปแล้วนะพี่แต่ว่าอย่ามีตัวเซลล์ด้วยลูกค้าดูนี่ LSS-H นะคะเป็นป้ายม่วง TP LSS-H ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะน้องคือคอตตอนรวมวัยของป้ายม่วงค่ะเริ่มแล้วนะ
อือหือ
แต่ชั้นผ้ามันจะล้มอ่ะ
ไปม่วงไปม่วง
ทำไมมันจะร่วงแล้ว
นี่ ให้ลูกค้าดูก่อนมีแค่10ก้อนนะคะพี่มีแค่10ก้อนนี่ลูกค้าให้ดูชั้นผ้าอันนี้ถ่ายคลิปไปนิดเดียวเหมือนที่เปิดให้ลูกค้าดูปะแกประมาณ20ตัวได้ลูกค้าแล้วก็เนี่ยเอามาขึ้นรีวิวต่อให้เลย
นี่รวมไปจริง
อุ้ยสวยมากลูกค้าก้อนหนึ่งนะคะพี่270ตัวบวกลบค้าแขนสั้นแขนยาวความพิเศษของป้ายนี้เลยนะโรงงานนี้เลยผ้าใหม่ ผ้าใหม่ลูกค้าใช่ก็
ทำดี
ใช่ใหม่
คือ ถามว่าผ้าใหม่ไม่ต้องซักเลยหรือซักค่ะมีต้องซักด้วย
ใช
นี่นะ
่
ตีหนึ่งหรือตีสองหรือไม่ใช่นะมีซักมีซัก
โกดังอยู่กทมค่ะ
ใช่โกดังอยู่กทมนะลูกค้านี่คอตตอนรวมวัยป้ายม่วงนะคะพี่เหมือนเดิมหนูจะให้พี่ดูประมาณ 80% เท่าที่ทำได้แต่รายการนี้จำนวนตัวมันเยอะหน่อย270ตัวบวกลบค่ะเป็นรวมวัยรวมวัยได้ทั้งวัยรุ่นแล้วก็วัยทำงานนะคะพี่วัยรุ่นวัยทำงานนี่เห็นปะอันนี้ก็จะเป็นวัยทำงานเดี๋ยวหนูเปิดราคาให้
ใช่
นี่อันนี้ตัวในคลิปโชว์ซิ
ไว้น่ารัก
นี่จุติคอตตอนรวมวัยนะมีแค่10ก้อนนะคะพี่มีแค่10ก้อนพี่โชว์เลยนะ เดี๋ยวหนูดูราคาให้มีไม่เยอะลูกค้าเดี๋ยวทำราคาน่ารักให้
นี่ซาร่า
270ตัวบวกลบหนูให้ราคาถูกเลยนะ 3,090 บาทค่ะพี่
3,090 บาท
3,090 บาท
3,090 บาท
270ตัวบวกลบหารทุนให้หน่อยลูกค้าซาร่านี่รวมวัยนะคะพี่รวมวัยนะ อ่ะ
เท่าไหร่นะ 3,090 บาท
3,090
นี่อันนี้เป็นแบบเป็นตัวยาวเป็นเสื้ออย่างเงี้ยลูกค้าเหมือน feel แมงกะพรุน
แบบผ้าดึงดึง
คุณตัวละ11 12 บาท
โอ้ยลูกค้าทุนตัวละ11 บาท 12 บาทค่ะพี่คอตตอนรวมวัยป้ายม่วงนะนี่270ตัวบวกลบราคา 3,090 บาทนี่แต่ถ้าใครที่ชอบเล่นแบบว่าตัวใหญ่ๆเหมือนป้ายวานอะไรเงี้ยที่เป็นเชิ้ตแขนยาวทรงเกาหลีเยอะๆลูกค้าห้ามเล่นป้ายนี้นะเพราะป้ายนี้เขาติดขอบเยอะที่หนูจะเปิดเจอก้อนนี้มันได้ขอบเยอะเลยนี่แต่งานก็คือรวมวัยนะคะพี่หรือลองเอาไปเล่นได้แขนยาวมันก็ยังมีติดอยู่นี่แต่แค่หนูหยิบแบบว่าที่เจอมาแกะถ่ายรูปอะจะได้ขอบเยอะนี่นะแต่งานก็คือยังอยู่ในหมวดรวมวัยนะคะพี่นี่ปึ้งนี่นะเออจะสวยนะเนี่ยแต่ไซส์ก็ใหญ่นะลูกค้าแกดูดิ
90 บาท แล้วผ้าใหม่จริง อุ้ยนี่สาวออฟฟิศเวอร์
ไซส์ดีอยู่นะ
เนี่ย อันนี้เป็นผ้าแบบป๊อปคอร์นปะลูกค้า270ตัวบวกลบราคา
90 บาท
3,090 บาท นี่ตกทุนตัวละ 12 บาทค่ะพี่นี่ขอบ
11 12 บาท
อุ้ยน่ารักอ่ะนี่ตกทุนตัวละ12 บาทลูกค้าเอาไปขายตัวละ69ได้69 2ตัว100อะไรเงี้ยนี่นะ
แล้วผ้าไม่หนึบไม่เหนียวเลยอะ
LSS หมดค่ะพี่ถ้าหลุดเดี๋ยวหนูแจ้งนะแต่ผ้าไม่เหนียวจริง นี่ดูดิคอบัว12 บาทก้อนรีวิว
ส่งฟรี
ส่งฟร
ก้อนรีวิว
ี
ที่ตรงเกาหลีเขาก็มี
ส่งฟรีให้ เนี่ยใช่ทรงเกาหลีเขาก็ยังมีให้นี่ลูกค้าเห็นปะ เป็นเชิ้ตแบบ two-tone two-tone สองสีเอาจะล่วง
อุ้ยไหลหมด
นี่จ้ะนี่จ้ะ270ตัวบวกลบนะทุนตกตัวละ12 บาท
ทุนตัวละ 12 บาท
นี่เดี๋ยวก้อนนี้หนูส่งฟรีให้ก้อนนี้นะรวมวัยนะคะพี่น้องได้ตั้งแต่ช่วงอายุ 16-60 ปีนะคะเนี่ยเชิ้ต่เกาหลีนี่ช่วงอายุ
ใช
16-60 ปีเลยทุนแค่ 11-12 บาทเท่านั้นนี่ค่ะนี่นะ
ใช่ 12 บาท อุ้ย
3,090 นะคะพี่ 3,090อุ้ยนี่น่ารักว่ะมาเปิดรหัสก้อนรีวิวอุ้ยเดี๋ยวค่อยเปิดว่ะ
วัยรุ่น
มีญี่ปุ่นมาก
อุ้ยน่ารักจริงนี่มา
อุ้ย
3,090 270 ตัวบวกลบคะแขนสั้นแขนยาวนะคะพี่อุ้ยงานน่ารักจริงว่ะนี่นะช่วงอายุนะคะพี่รายการนี้เขารวมวัยได้ตั้งแต่16ถึง 60 ปีใช่
น่ารักมาก ถึง 60 นะ
นี่ทุนตกตัวละ12 บาทแล้วขายได้รว่มวัยเลยทุกวัยที่เป็นผู้หญิงนี่ค่ะมาอยู่หนูเปิดรหัสก้อนรีวิวให้มีแค่10ก้อนนะคะพี่มีแค่10ก้อนนี้ขอบแล้วมาก้อนนี้
ใช
3,090 บาทส่งฟรีใครรับลูกค้าพิมพ์รหัสว่า
พอพานวอแหวนหนึ่ง
พอพานวอแหวนหนึ่งค่ะ
พอพานวอแหวนหนึ่งครับก้อนนี้ใครรับ
อะไรวะ
พอพานวอแหวนหนึ่งจ้านี่ขอบพอวหนึ่งแม่
วอแหวนหนึ่งค่ะ
3,090 บาทแถมส่ง
ฟรี
พอวหนึ่งพอวหนึ่งใคร FF ได้เลยใช่
พอพามาแหวนหนึ่งมาเลย
ลูกค้าอย่าลืมนะเดี๋ยวจบรายการนี้หนูจะลงไลฟ์แล้วขึ้นไลฟ์ใหม่ไลฟ์นั้นจะเป็นไลฟ์เซลล์เป็นไลฟ์เซลล์คือล้างเลยล้างโกดังเพราะว่าไลฟ์เสร็จหนูจะลบหนูเลยต้องแยกไลฟ์กับไลฟ์นี้นะลูกค้าเพราะว่าไลฟ์นี้เป็นไลฟ์กระสอบม่วงนี่
ที่น่ารักอ่ะ
พอพานวอแหวนหนึ่ง
จะโชว์งานให้ดูใช่พอพานวอแหวนหนึ่งนะ
ค่ะพอพานวอแหวนหนึ่ง
3,090 บาทส่งฟรีค่ะใครจะ FF ได้เลยนี่ค่ะอย่ารีวิวทิ้งไว้ให้มีแค่10ก้อนนะแม่เผื่อใครจะมาดูมาเอาย้อนหลังอะไรเงี้ยนี่
มี10 ก้อนเท่านั้น
ดูดิ
โอ้น่ารัก มีแค่10ก้อนนะจ๊ะคุณน้านี่ทุน12 บาท ให้ดูสีดำบ้างเธอสีดำเขาก็สวยนะนี่สีสุภาพอุ๊ยอันนี้ป้ายห้อยนี่
มีเชิ้ตมีขอบแบบ
ใช่ ลูกค้าอย่าลืมนะอย่าจะลงไลฟ์นี้ปุ๊บขึ้นไลฟ์ใหม่นะลูกค้าแล้วลูกค้าห้ามออกไปไหนนะ คือไลฟ์ใหม่ปุ๊บเข้ามาได้เลยเพราะว่าจะไม่ได้เว้นนานคือลงอันนี้ปุ๊บก็กดขึ้นใหม่เลยจบอุ้ยอันนี้สวยมากอะ
รอของเซลล์เดือด
คอบัวสวยว่ะ
อุ้ยดิปัดไหล
ลูกค้า12 บาทเนี่ยดูดิ อากรามูกามูเวอร์อันนี้ฮิตนะลูกค้าเนี่ยอยู่แล้วเป็นคอปกดำด้วยสวยอยู่เด้อ
อุ้ยอันนี้คอบัว
นี่จ้ะมีคอบัวอีกแล้วเหรออุ้ยตัวนั้นน่ารักเดี๋ยวเราติดซิปให้ดู นี่ลูกค้า 3,090 นะคะพี่ 3,090 ส่ง
ฟรี
อย่าเปิดรหัสก้อนนี้ก่อนแล้วเปิดรหัสก้อนใหม่ให้ก้อนนี้รหัสอะไรนะ
พอพานวอแหวน
พอพานวอแหวนหนึ่ง
ก้อนนี้พอพานวอแหวนหนึ่งครับแล้วก็มีก้อนใหม่ให้ก้อนใหม่ราคาเท่ากัน
วอแหวนหนึ่ง
3,090 บาทใครรับก้อนใหม่ลูกค้าพิมพ์รหัสว่า
90 บาท
มอม้า02
มอม้า 02 ค่ะ
มอม้า 02 ครับก้อนใหม่มอม้า02 FF ได้เลยลูกค้าอันนี้สวยวะเนี่ยเชิ้ตเป็น feel เกาหลีที่คล้ายแบบ feel ป้ายวานอะไรเงี้ยมันก็ยังมีติดให้นะเผื่อใครชอบเพราะบางคนเอาอันเนี้ยอย่างเงี้ยไปรีดขายแล้วลูกค้า up ราคาได้เยอะ พอพานเลยนะ
มอม้าศูนย์อันนี้ตัวนี้เหรอพอพานวอแหวนหนึ่ง
พอพานวอแหวนหนึ่งครับ
พอพานวอแหวนหนึ่ง
นี่
เนี่ยเอาไปรายการเดียวคือแบบขายได้ตั้งแต่วัยรุ่นยันสว
เดี๋ยวให้ดู 80% ใช่ 16 ถึง 60 ปีลูกค้าเนี่ยจะเป็นกลุ่มลูกค้าผู้หญิงนะ เอาเก็บเลยหนู
ใช่
นี่ ลูกค้าหนูจะลงไลฟ์นะแล้วก็ขึ้นไลฟ์ใหม่ไลฟ์อีกไลฟ์จะเป็นไลฟ์เซลล์ใครรองานเซลล์ลูกค้ารอได้เลยการก้อนรีวิวงานกระสอบขาวอะไรเงี้ยคือมีเยอะมากไลฟ์จะลงไลฟ์นะแล้วก็นับ1
เซลเซล
ถึง 10ลูกค้าจะขึ้นไลฟ์ใหม่ลูกค้ามารอไลฟ์นั้นได้เผื่อใครอยากได้งานถูกแต่ว่าไลฟ์เสร็จจะลบใช่
น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่งถึง 10
ไลฟ์เสร็จลบนะอย่าเปลี่ยนไลฟ์ให้ลูกค้าตามมาอีกไลฟ์หนึ่งนะคะลงแล้วนะรายการนี้ยังอยู่นะคะเผื่อใครจะเอา cotton รวมวัยอย่าลงไลฟ์แล้วนับ1 ถึง 10ขึ้นไลฟ์ใหม่ให้เลยอีกไลฟ์หนึ่งเป็นไลฟ์เซลล์แล้วลบนะคะขอบคุณค่ะเอาลง